เจ้าบอมบาดิโลคอกริโล นี่พลัง missile ยิงถล่มซาฮัวเอเค อุ้ยออกมาสามตัววัวดาวเสาร์เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม We Are Brainrot สงครามยุคโบราณของเจ้าทุงทุงทุงซาฮูราตอนที่สองกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้นี่เราก็ได้ต่อสู้จนมาถึงยุคสมัยเดียวกันนี่ก็จะเป็นยุคสมัยของเจ้าแอสซาซิโนอุ้ยแล้วก็จะมีออเรนจ์กระพิมพ์เหมือนเบอร์เบอร์ปาตาปิมแต่ว่าหัวเป็นส้มแล้วก็ยังมีเจ้าฟรีโก้คาเมโลอูดตู้เย็นกันด้วยตอนนี้นี่เราก็เก็บตังค์ได้เยอะเดี๋ยวค่อยวิวัฒนาการไปยังยุคสมัยใหม่เดี๋ยวจะพามาต่อสู้กันให้ดูตอนนี้ไปเลยเพื่อนเริ่มสงครามแบบรวดเร็วอุ้ยเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโนออกมาเป็นนินจาโคโนฮะเลยนะเนี่ยนี่ตอนนี้ก็นี่เจ้าฟรีโก้คาเมโลออกไปสามตัวสี่ตัวเลยละกันโอ้ย ดีเอาหน้าฟาดโคตรถึก แล้วก็ตามด้วยเจ้าปลาส้ม นี่เบอร์เบอร์ปาตาปิมหัวส้ม นี่สาย support ด้านหลัง อุ้ยฝ่ายศัตรูนี่ปามีดใช่ไหม อืมฝ่ายเรานี่ปาผลส้มน่ารักกันเลยทีเดียว อืมเราจะต้องเก็บตังค์เยอะๆอุ้ยแล้วก็ถล่มฐาน อุ้ยโจมตีทีนึงนี่เกือบสี่สิบ แม่ฐานแบบว่าถ้ำหินของมันนี่เลือดสี่พันเอาละเพื่อนเร่งความไวมาแล้วโอ้โห เฮ้ยฝ่ายศัตรูออกมาเยอะขนาดนี้ไม่น่าไหว เจ้าเบอร์เบอร์ปัตปิมปลาส้มโจโจโอ้ยโอ้ยโดนเสียบไม่ ได้เวลาการเปลี่ยนยุคแม่จากสงครามคาปูชิโน่จะเป็นสงครามแอมบาราบูเปลี่ยนแปลงยุคสมัยไปเลยจ้า สู่สงครามแอมบาลันบู วิข่าวต่อไปเฮ้ยเหมือนจะเริ่มเป็นทหารสมัยใหม่มีปืนแม่สงครามคอกโคริโรโบเนกาแอมบาราบู วิแล้วก็เจ้าทุงทุงทุงเฮ้ยใช้ปืนโบราณเฮ้ยแล้วเจ้านกตัวนี้นี่ชื่ออะไรเอ่ยอันนี้พี่ไม่รู้ออกมาเลยเจ้าล้อรถโอ้ กบล้อนี่โอ้ย เจอพลังลิ้นอมยิ้มโจ อย่างแรงครับผมเฮ้ยน่าจะผ่านสบายแค่เจ้ากบล้อรถนี่เก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตายซะเถอะยุคนี้เราจะต้องผ่านไปให้ได้ ว้าว ฝูงกบแม่โบเนกาแอมบาราบู ชกมันให้หมดมาโจะโจะ นี่แล้วก็รีบถล่มฐาน เลือด สี่พันห้าร้อย แป๊บเดียวแตกแน่นอน นี่อุ้ยยุคนี้ต้องเปลี่ยนผ่านแล้วเพื่อน เออชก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 โอ้โหเจอพลังลิ้นกบ แม่โคตรโหดเลยเพื่อน จะเอาอะไรไปไหว เลือดเหลือสามร้อยแล้ว อืมแตกอย่างที่คิดโอ้โห ก้าวเข้าสู่แม่ยุคแอมบาราบูเหมือนกันแล้วนะปราสาทคนละสีฝ่ายศัตรูน่าจะออกมาแบบไม่ธรรมดาโอ้ยเลือดตั้งหมื่นสามว้ยเฮ้ยโบเนก้าแอมบาราบูของศัตรูนี่ทำไมมันดูสยองขนาดนี้ ออกมาโอ้ยตัวของเราน่ารักกว่าเยอะอืม อุ้ยแล้วลิ้นของมันนี่ลิ้นอย่างใหญ่ โอ้โห ของมันเอาแบบเอาหัวโขกของเรานี่พ่น อืมอืม อุ้ยได้เงินโคตรเยอะ เฮ้ยมาถึงยุคนี้นี่โอ้ยทุงทุงใช้ปืน โอ้โอ้เจ็บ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 เฮ้ยเจ้านกใส่แว่นมาอีก ไม่ไหวแล้วเพื่อน โอ้ยโดนทุงทุงยิงไส้แตกอือหือ นกปาระเบิดอีกโอ้โหอาเกบุสซาหัวทุงทุงใช้ปืนโบราณคราวนี้เจ้าทุงทุงทุงใช้ปืน ฝูงทุงทุงโอ้ย ดีกองทัพใช้ปืน เฮ้ยกระหน่ำยิงได้แบบโหดสุดๆมาปุ้ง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 อือ ครั้งนี้รับรองว่าปลดล็อกเจ้านกได้แน่นอน ไปเลยจ้าอุ้ยอุ้ยปืนกับปืนปะทะกัน ยิงป้อมศัตรู เฮ้ยเอาให้มันแตก อือตัวระเบิดออกมาแล้วเพื่อน เฮ้ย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 ยิงสกัดยิงสกัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ค่อยไหว ใจเย็น อือโดนลุมเยอะ ท่าทางจะไม่รอด คราวนี้โอ้โห ไม่ไหวแล้วจ้า เออตอนนี้ได้เวลาปลดล็อกเจ้าตัวนี้เลยเพื่อนฟรูรี่อะไรสักอย่างเจ้านกขว้างระเบิดมาแล้วจ้าโอ้โหบุ้มบุ้มบุ้ม นี่ออกมาถึงสี่ห้าตัว อืม damage กระจายโดนโดนตัวอื่นด้วย สุดยอดบุ้ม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  มาเจ้าซาฮัว โดนไปซะ นี่นี่ปาระเบิดเข้าไปในฐาน เฮ้ยสุดยอดเลยเพื่อนตัวไหนออกมาโดนหมดอือหือเราอาจจะชนะเลยก็เป็นได้นะ อืมน่าจะมีการเปลี่ยนข้ามยุคสมัย อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห ว้ายนกฟางระเบิดโหดเกินอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหมันก็ออกมาเยอะอืมเราก็ตายกันเพียบอุ้ยเจอตัวระเบิดเข้าไปทีนี่ยอดเยี่ยมที่สุด มาทำลายปราสาทศัตรู ว้าวยอดเยี่ยมโอ้โหนี่มันเหมือนเป็นป้อมทหารไปเลยเพื่อนเฮ้ยเราจะสามารถสู้กับทหารยุคสมัยใหม่ได้หรือไม่อุ้ยนี่มัน เฮ้ยเหมือนจะเป็นเจ้าคาปิบาร่ามะพร้าวอุ้ยตัวนี้ชื่ออะไรกันนะ นี่เอาตัวนี้มายิง อุ้ยอุ้ยยิงไม่เข้า โอ้โห โหดเกินอย่างกับปีศาจเก็บเงินได้ครบเดี๋ยวเราจะไปสู่ยุคของสงครามพอกโคริโร เปลี่ยนไทม์ไลน์เลยจ้า เฮ้ยยุคนี้เปลี่ยนมาสู่ยุคทหารอุ้ยต่อไปยุคโอ้ยสงครามอวกาศนี่กลับมาสู่การต่อสู้ในยุคหินเบอร์บาโรนี่แล้วก็จะมีเจ้าทุงทุงทุงใช้ปืนนะผมมีเจ้านี่ด้วยบอมบาริโรโคโคริโรจระเข้เครื่องบินที่ทุกๆคนน่าจะรู้จักไปเลยจ้า เริ่มมาก็ต้องใช้เจ้าคาปิบาร่าไปก่อนเหมือนเดิมมีความถึกทนตัวอะไรก็ฟันแทงไม่เข้า แม่สำหรับพวกตัวยุคหิน แล้วก็โจมตีเป็นร้อยครับผม อืมยุคนี้ผ่านแบบง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูยุคล่าสุดกันเลยดีกว่าถ้าแบบนี้กลับเข้ามาสู่ยุคของแม่ทหารมาเลยจ้า ออกไปลุมโจะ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  อืมได้ตัวหนึ่งนี่ตั้งสี่หมื่นนะผม เฮ้ยได้โคตรเยอะ ตอนนี้อุ้ยปะทะกันโคตรเดือดเลยเพื่อน เจ้าทุงทุงใช้ปืนมาแล้ว อุ้ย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 แนวหลังของมันยังโหด เอ้ยเอ้ยรีบไปฆ่าเจ้าทุงทุงว้าย เอ้ยเจ้าบอมบาริโลคอคาริโลออกมาแล้ว โอ้โหเจอระเบิด ของเครื่องบินไม่รอดโอ้โหยิง missile งั้นตอนนี้ได้เวลาปลดล็อกเจ้าทุงทุง ซาฮัวเอเคครับผมมาละเพื่อนเจ้า ซาฮัวเอเค อืมกระหน่ำปืนกลโอ้ย อุ้ยแต่ว่ายิงเบาเหลือเกิน อุ้ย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  โอ้ย เฮ้ยค่อนข้างจะเสียเปรียบนะเนี่ยทำไม damage damage มันเบา อุ้ยอุ้ยคาปิบาร่ามาแบบรัวๆนี่ อืมแสดงว่าต้องมีแนวหน้า เฮ้ยถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีไม่โอ้โห ในที่สุดก็เก็บตังค์ได้ปลดล็อกเจ้าบอมบาริโรโคโคริโร มาเลยเพื่อนอุ้ยจระเข้เครื่องบิน เจ้าบอมบาริโรโคโคริโร จระเข้เครื่องบินออกมาโอ้โห นี่พลัง missile ยิงถล่ม อุ้ยแตกกันหมดบุ้ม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  อุ้ยอุ้ยโหดเกิน ตอนนี้เจ้าทุงทุงอุ้ยยิงไม่เข้า เฮ้ยใช้ปืนจะมาแบบว่ายิงสู้กับเครื่องบินได้ยังไง ไม่มีทางหรอกเพื่อน อุ้ยอุ้ยเฮ้ยศัตรูก็ออกมาเหมือนกัน นี่แต่ตัวเราเยอะกว่าเรียบร้อย นั่นแหละยิงถล่มเข้าไปเป็นฝูงโอ้ยตัวนั้นมันหลบอยู่ข้างใน damage ก็เลยเข้าไปไม่ถึง แต่ไม่ต้องห่วงฐานระเบิดเย่ได้เงินอย่างเยอะโอ้โห เข้ามาสู่ยุคอวกาศ ทุงทุงทุงโอ้ยดาร์คเวเดอร์เอาละออกไปยิง ปิ้ว ปิ้วหูยังถึก เฮ้ย นี่มันเกินไปแล้ว โอ้โหถึกเกิน เฮ้ย ไม่ไหว อ่า งวดนี้ แม่ เอาสมองมาเยอะ อืม น่าจะพอแบบถล่มได้อยู่เออ นั่นแหละ อืม ได้ทีเจ็ดแสน เฮ้ย เป็นช่วงโอกาสในการเก็บเงินที่เยอะจริงๆวิ ตัวอะไรด้านหลัง ปลาดาวกระจาย อือ โดนไปอีกหลายตัวครับผม อุ้ย นี่มัน เอ้ย เจ้าเฮ้ยวัวดาวเสาร์นี่หว่า อือฝ่ายศัตรูกลายเป็นวัวปีศาจ ไม่นะเพื่อนอย่าตอนนี้พี่ก็เก็บเงินได้พอที่จะข้ามยุคสมัยกันแล้วนะทุกคนสงครามแซทเทอร์นิต้าก็คือเจ้าวัวดาวเสาร์นั่นเองนะครับผมข้ามไทม์ไลน์เลยจ้า อุ้ย สู่ยุคอุ้ยสงครามอวกาศแล้วเราก็ต้องเดินทางไปยังไทม์ไลน์ใหม่แต่น่าจะต้องชนะทั้งหมดก่อนไหนดูซิทุงทุงทุงแม่เจไดครับผมคาปูชิโน่แอสซาซิโน่ที่เป็นแบบว่าเหมือนหุ่นยนต์แล้วก็มีเจ้าแซทเทอร์นิต้าวัวดาวเสาร์ไม่ถือละไม้จะใช้ดาบเลเซอร์จืด <laughs> เฮ้ยสุดยอดเสียบเข้าไป มาถึงยุคอวกาศกันสักที อืมใช้เวลานานจริงๆตอนนี้เราจะได้เป็นเจไดปะทะกับดาร์คเวเดอร์ ไปเลย ซาฮัว มาโจโจอุ้ยอุ้ยเสียบกันไป แม่ดาบสีฟ้ากับดาบสีแดงจิ้มกันอย่างเมามันอืม เดี๋ยวเราจะต้องรีบปลดล็อกเจ้าตัวใหม่ ซึ่งก็เป็นเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโน่ แต่ครั้งนี้ใช้เป็นอาวุธระยะไกล อุ้ยวัวปีศาจดาวเสาร์ออกมาแล้ว โอ้โหไม่ไหว ดีๆเพื่อนจิ้ม จิ้มโอ้โห ไม่น่ารอดเอือเจ้าคาปูชิโน่แอสซาซิโน่ ชูริเคโน ชูริเคนนี่เองคาปูชิโน่แอสซาซิโน่ ออกมาเลย อุ้ยโจมตีเบาอีกแล้ว ต้องมีแบบตัวแนวหน้า <laughs> นั่นแหละเออทุงทุงทุง อุ้ยช่วยเป็นแนวหน้าหน่อย เออแล้วก็คราวนี้นี่อืมคอยปาจากด้านหลังนี่แหละ work สุดๆโจะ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 เฮ้ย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 ทุงทุง เฮ้ยพอไม่มีแนวหน้าปุ๊บตายรัวๆโอ้โหทีมนี้ไม่รอดครับผม <laughs> อย่าได้เวลาปลดล็อกเจ้าวัวดาวเสาร์แซทเทอร์นิต้า แซทเทอร์นิต้า อุ้ยออกมาสามตัววัวดาวเสาร์ โอ้โห หืมเรียกได้ว่าพวกนี้อุ้ยโดนซอยยับ อ่าตอนนี้ก็ อุ้ยยังอึด แม่เป็นดวงดาว เอช พี ก็เลยต้องเยอะงั้นสินนะอืมจิ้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 ม ว้าวฝ่ายศัตรู จะมาสู้มาสู้ไม่ไหวหรอกเพื่อน เฮ้ยตอนนี้ ลดเลือดฐานมันหน่อย โอ้โหฐานนี้เลือดโคตรเยอะ อืมไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วสิ เฮ้ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปอัพสมองให้มันเยอะกว่านี้ อืม โอ้โหโอ้โห โอ้ยมันออกมาเยอะเกินพวกดาร์คเวเดอร์ โอ้โห และเราก็ไม่มีแบบว่า ตัวโจมตีแบบว่าเป็นกลุ่มด้วยนะ เฮ้ยเอาเป็นว่าสำหรับใน part นี้เราก็ขอจบการต่อสู้ไว้ที่อวกาศเพียงเท่านี้ก่อนนะในคราวหน้านะครับผมเราจะต้องเอาชนะให้ได้แล้วก็จะข้ามยุคข้ามสมัยไปที่ไทม์ไลน์ที่สองเพื่อมาดูกันว่าเจ้าทุงทุงทุงที่เราจะได้พบเจอนั้นจะเป็นสายพันธุ์แบบไหนเออน่าตื่นเต้นสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบเก็บเงินอัปเกรดต่อสู้จนชนะกันด้วยนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้ยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ